ผลมวยโลกคู่ที่น่าสนใจคู่แรก เป็นการชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF ที่ว่าง ระหว่างเอ็มมานูเอล โรดริเกซ อดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF ชาวปอร์โตริกัน กับทางเมลวินโลเปซคู่ชกชาวนิการากัว ผลปรากฏว่าโรดริเกซยำใหญ่เหนือกว่าทางโลเปซมาก ซึ่งในไฟต์นี้โรดริเกซได้ สาม นับจากยกที่ สิบสอง ก่อนชนะขาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้า ทั้ง สาม เสียง คว้าแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF ที่ว่างมาครองได้อีกสมัย คู่ที่ สอง เป็นการป้องกันแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ระหว่างเอ็มมานูเอล นาบาเลเต้ กับทางออสการ์บันเดส อดีตแชมป์โลกเพื่อนร่วมชาติ ผลปรากฏว่าเอ็มมานูเอล นาบาเลเต้ ชนะคะแนนออสการ์บันเดสเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ป้องกันแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ เอาไว้ได้ สำหรับรูปเกมการชก ไฟต์นี้ทั้งคู่ชกกันอย่างดุเดือดและสูสีกันมาก ซึ่งทางนาบาเลเต้จะออกหมัดได้น้ำได้เนื้อกว่า แต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่โดนบันเดสเล่นงานจนขาสั่น ทำให้นาบาเลเต้ต้องเปลี่ยนแผน หันมาสลับการ์ดชกแต่ก็ไม่เป็นผล หลังจากนั้นกลับมาชกกันต่อตามแผนเดิม ส่วนออสการ์บันเดสมีจังหวะยิงหมัดสวยๆหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำให้นาบาเลเต้ลงไปกองได้ และช่วงสองยกสุดท้าย ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างดุเดือด ในแบบไม่มีใครยอมใคร ทั้งลื่นทั้งขาสั่นกันเลยทีเดียว ครบ สิบสอง ยก เอ็มมานูเอล นาบาเลเต้ ชนะคะแนนออสการ์บันเดสเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ป้องกันแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ เอาไว้ได้ คู่ที่ สาม เป็นการชกอุ่นหมัดในรุ่นเฮฟวีเวทของทางแอนโทนี โจชัว ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทหลายสถาบัน กับทางโรเบิร์ต เฮเลนิอุส ซึ่งผลปรากฏว่าแอนโทนี โจชัว เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ เจ็ด ในแบบที่ต้องใช้เสียงกระตุ้นจากผู้ชมข้างเวที ทั้งคู่ถึงจะมีการออกหมัดชกกัน จนมาถึงการน็อกนั่นเอง